อ้วนเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเร็วๆลูกไป ไปอ้วนเข้าบ้าน ยังไม่เข้านะอ้วนนอนแล้วนะไปเข้าบ้านเร็วๆบอกเข้าบ้านอะไรจะนอน เข้าบ้านก่อนเร็ว อ้วนอ้วนเข้าบ้านลุกเลย
เออเออเออแม่ทางลูก
ลุกเลยเข้าบ้านเร็วอ้วนอ้วนลุก ลุกเลย
แม่ทางโลก ดูมันทำดูมันทำ
ลุกเลยลุกเลยลุกเลยนู่นพี่ปื้มเอาจับเข้าบ้านแล้วไปปะเข้าบ้านอ้วน ไป ไม่ต้องมานอนฟังเสียงหมาเลยลุก ลุกเข้าบ้านสุดหล่อสุดหล่อเข้าบ้านเร็วๆลุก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  ลุกลุกลุก ปูบ้านนั่น <laughs> ลุกเข้าบ้านเร็ว <laughs> เข้าบ้านไปแล้ว โอ้ยวนกลับมาอีกเราจะเข้าสวนผัก ถ้าชวนเข้าบ้านก็จะเข้าสวนผัก ฉลาดนะไอ้แมว อ้วน เร็วๆจะมากินก็มากินสวนผักนี่เร็ว
แม่ดูเองแล้วกันเดี๋ยวว่าไปแล้ว
<laughs> ชวนเข้าบ้านเข้าสวนผักตลอดละอ้วนอ่ะ กินตะไคร้เลย เร็วๆ